สวัสดีครับผมก็นี้ก็กลับมาอยู่กับร้าน MeeDeeCom นะฮะ วันนี้จะมีคอมพิวเตอร์เข้ามาใหม่ 1 ชุดนะครับ ในราคา 16,000 บาท เดี๋ยวไปชมเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายสเปคให้ฟัง โอเค ตัวนี้จะเป็นเครื่องพร้อมจอนะครับผม สเปคในเครื่องเนี่ยจะเป็น CPU ทำเป็นของทางด้าน AMD นะครับ จะเป็น AMD FX 8003 นะครับผม แรมที่ให้ไว้ก็จะเป็น 12 จิกนะครับ ส่วนการ์ดจอจะเป็น GTX 1060 นะครับ 3 จิกนะฮะ เครื่องนี้จะมาพร้อมกับจอตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้เลย จอจะเป็นจอ Acer นะครับ VG240V นะครับผม จอตัวนี้มี refresh rate อยู่ที่ 165 Hz นะครับผม ซึ่งลื่นแน่นอนครับผม แต่มาจอเนี่ยจะมีตำหนิอยู่หน่อยนึงนะครับ เรามาดูตำหนิกันก่อนดีกว่า เห็นไหมครับ รอยตรงนี้จะมี1ตำหนินะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้อีก1ตำหนินะครับผม จอเนื่องจากโดนน่าจะโดนขูดมาครับผม เข้าถึงข้างในเลย แต่จอตัวนี้มีประกันเหลือประกันศูนย์เหลือถึง2ปีนิดๆนะครับผม จอตัวนี้ โอเค เดี๋ยว จะ test เกมให้ดู ดูที่ว่าสเปคเครื่องนี้จะทำ frame rate ของเกม PUBG ได้อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยว test กันสดๆเลยครับผม ลืมบอกไปอย่างหนึ่งจอตัวนี้มีลำโพงให้นะฮะ ลำโพงจะอยู่ในจอเลย จอตัวนี้จะมีลำโพงให้ โอเค เดี๋ยวผมปรับ refresh rate ให้ดูก่อนเลยดีกว่า อันนี้เราจะปรับไว้เป็นที่ 165 Hz นะครับผม ตัวนี้จะมี SSD อยู่ 2 ตัวนะครับผมจะมี 250 จิก 1 ตัว แล้วก็ 120 จิกอีก 1 ตัวนะฮะ เจ้าของเก่าเขาได้ใส่เอาไว้ 2 ตัว ส่วนการ์ดจอเนี่ยมันจะมีตำหนิเรื่องพอร์ต HDMI เนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะ แต่จริงๆจอตัวนี้ก็ใช้สาย DisplayPort อยู่แล้ว ก็ไม่ได้ใช้ HDMI แต่ในจอก็จะมีนะฮะ ในจอจะมีพอร์ต HDMI 2 ตัว แล้วก็ DisplayPort อีก 1 ช่องนะครับ CPU ตัวนี้มันจะมีจำนวน core อยู่ที่ 8 core 8 thread นะฮะ สำหรับ FX 8300 น่าจะ 8 core 8 thread เดี๋ยว setting กันเลย เดี๋ยวผมจะ setting ให้ดูทุกแบบเลยดีกว่า Frame rate นี่ เอาเป็นแบบว่า unlimit ไปเลย เริ่มอันแรกเลยนะครับ ผมจะเริ่มที่ Ultra ก่อนเลย VSync ปิด Motion Blur ผมไม่ค่อยถนัด Motion Blur ผมขอปิด Motion Blur แล้วกัน ผมจะเปิดเป็นความคมชัดเอาไว้ VSync ปิด จะมาดู Setting ระดับ Ultra กันก่อน อาจจะต้องรอหาห้องหน่อยนะครับ มาละ เดี๋ยวน่าจะตอนโดดร่มลงเนี่ยผมว่าอาจจะมี ตกอยู่บ้างนะตอนนี้เดินเดินเล่นๆอยู่ตรงนี้ก็มีหล่นลงไป50 60ตอนนี้การ์ดจอวิ่งอยู่ที่ 74% 60% ความร้อนจะอยู่ที่ 64 65 องศา แต่ CPU เย็นนะครับ ซิงค์ตัวนี้เย็นแน่นอน ภาพสวยสดใสสีสันสวยมากจอตัวนี้ ถ้าไม่ติดเรื่องมีตำหนินะโห สวยเลยครับ และจอเป็นจอ IPS นะครับผม เป็น Full HD ครับ โอเคลงมือข้างล่างนี้เลยแล้วกัน คลิปจะยาวนิดนึงนะฮะ คือผมจะไม่ตัดไม่อะไรเลย จะให้เห็นกันแบบสดๆไปเลยแบบนี้แหละ อบอุ่นเลยครับ โอ้ มีตกไป30เลย อ้าว ทำอะไรพี่ สวัสดีครับ ผมต่อยหน่อยนะพี่นะ น่าจะเป็นบอทนะครับ โอ้เขายิงกันแล้วครับ เขายิงกันแล้ว แล้วผมเจอปืนละ เล่น PUBG นะครับ อย่าลืมนะฮะ เข้าเกมทุกครั้งนี่ต้องปรับก่อนนะ ไม่งั้นจะกลายเป็นยิงทีละนัดเลย โอ้มีแหลกบ้างนะ แต่จริงๆผมคิดว่า จอ 165 เฮิร์ตซ์อะ ถ้าปรับ frame rate มันวิ่งไม่ถึง100อะ <laughs> ผมว่ามันก็ไม่ลื่นนะ มันต้องสัมพันธ์กันนะครับผม โอเคเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองปรับลดสเปคลงไปดูนะฮะ แต่ตอนนี้ขอหากระเป๋าใส่แล้วก็เอาตัวรอดจากตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวหาที่ปรับกันดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอเคอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวให้มันรีเลือดก่อน เดี๋ยว setting ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวลดลงมา เราจะลดลงมาละ ทุกอย่างอยู่ที่ high นะครับผมปิดเป็น high โอเค ดู frame rate ด้านบนนะเห็นไหมเฟรมขึ้นมานะมี79มีอะไรเริ่มลื่นแล้วนะ แต่จริงๆเมื่อกี้มันก็ลื่นอยู่แล้วครับผมเล่นได้นะไม่ถือว่าแหละแต่ภาพสวยอะ ตอนนี้ความร้อนการ์ดจอวิ่งไปถึง71องศาแล้วนะครับการโหลดอยู่ประมาณ 90% ตอนนี้ CPU เย็นมาก CPU ร้อนแค่38องศาเองผมตกใจมากเลยเพราะว่าทุกทีไม่เคยใช้ FX เย็นขนาดนี้ ซิงค์เป็นพัดลม2ตัวนะฮะด้านบน โอเค แล้ว ขอผมใส่เกาะหน่อยแล้วกันนะอ๋อดอทคูณ4เอ๊ะ ใส่ก็ดีนะฮะ โอเคเฟรมจะอยู่ที่70 80ผมว่า ก็ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ เกาะ3เหรอครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้เราลงไปที่เป็น medium เลยผมว่า medium นี่โหมีเฉียด90แน่ เราจะได้ใช้ refresh rate สูงๆด้วย มันจะได้ลื่นตามเฟรมไปฮะ โอเคผมว่าผมเห็นคนหนึ่งนะ พอเล่นได้อยู่นะ เห็นไหมมี 90 ป่ะ ผมว่าเราจัดลงไปอีกดีกว่า เราลง ผมว่าเราลงไปแบบ low เลยแล้วกันนะครับ ส่วนผมว่าผมจะรีดเอาเฟรมออกมาให้มันเยอะที่สุดเลย มันจะได้ใช้กับเฟรมมันจะได้ดันถึง100ผมว่าเราจะได้ลื่นกว่านี้ ก็ปรับเป็น very low เลยแล้วกันนะ ง่ายๆสุดแล้วผมว่า ไปเราจัด very low เลย โอเค very low ภาพยังสวยอยู่นะครับเนี่ย แล้วเราเปิดความคมชัดเอาไว้ ตอนนี้เฟรมอยู่ 81 นะครับ ไม่แตะร้อยให้เห็นเลยเหรอ เสียใจไม่แอบเสียใจเล็กน้อย จบแล้ว นะครับ อย่างที่เห็นว่าเฟรม อาจจะไม่ถึง100แต่อยู่ที่การปรับ setting นะ ผมคิดว่า ถ้าลง very low แล้วลงไปอีก แต่ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรอย่างเช่นพวก เกมอะไรนะ Valorant เหรอครับ Valorant นี่ยังไงเฟรมถึงแน่นอน ถึง100กว่าๆแน่นอน ลื่นแน่นอน ส่วน PUBG มันก็เป็นเกมที่กินสเปคอยู่แล้ว ผมว่าได้ขนาดนี้ผมว่าลื่นแล้วนะ เล่นได้นะ โอเค ก็ถ้าใครสนใจเครื่องนี้ก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับ หรือจะมีเบอร์ติดต่อมีอะไรก็ทักมาได้เลย หรือติดต่อมาในเพจก็จะมีแอดมินคอยตอบแชทอยู่นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เครื่องนี้พอแค่นี้ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ